ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน The Fool พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม The Magician พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก หนึ่งถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ The Star พลังงานของคนราศีกุม คิงถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุลมกับคนธาตุน้ำนะคะที่ขึ้นมา เป็นคนโสดไหม ตอนนี้หัวใจยังคงว่างเปล่าหรือว่าข้างกายยังไม่มีใครหรือเปล่านะคะ พลังงานของคนโสดเนาะทั้ง The Fool นะคะ The Star ก็เป็นคนโสดนะคะ ขึ้นมาสองใบแล้วก็เป็นไพ่ใบหลักด้วยนะคะ The Magician เป็นคนที่ไม่ไว้ใจใครง่ายๆอยู่แล้ว เป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ ไม่เปิดใจให้ใคร ไม่ไว้ใจใครชอบทำอะไรคนเดียวคิดอะไรคนเดียวอยู่แล้ว บ้างานด้วยนะคะ ไม่ค่อยสนใจว่าใครจะแอบชอบ หรือไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ามีใครแอบชอบอยู่หรือเปล่าในตอนนี้นะคะ มีความสุขกับตัวเอง มีความสุขกับงานที่ทำนะคะ กับสิ่งที่เป็นอยู่กับชีวิตที่เป็นอยู่ในตอนนี้ แต่ถ้าได้รักใครก็รักจริงนะคะ เป็นคนโรแมนติก เป็นคนอบอุ่น เป็นคนขี้อ้อนคนหนึ่งเลยนะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานของเขากันบ้างนะคะ คนที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ในตอนนี้เขาจะเป็นใคร ขอพลังงานของคนที่คิดถึงคุณในตอนนี้หน่อยนะคะ เขาจะเป็นใคร ขอพลังงานของคนที่คิดถึงคุณหน่อย เจ็ดเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน มีเกณฑ์ว่าจะรู้จักกันแล้วนะคะ เจ็ดดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ความลับที่ซ่อนไว้ อาการที่เก็บไว้ไม่แสดงออก สามเหรียญเป็นเพื่อนกันอยู่ อยู่ในแวดวงเพื่อนฝูงอยู่ในสังคมเดียวกันหรือเปล่า หนึ่งถ้วยนะคะ ความผูกพัน ความห่วงใย ความรู้สึกดีๆที่มีให้กัน ต่างคนต่างรู้จักกันแล้ว มีความรู้สึกดีๆให้กันไหม ต่างคนต่างมีหนึ่งถ้วย หกดาบ พลังงานของคนธาตุลมนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไง แต่ก็อยากอยู่ข้างๆ อยู่เคียงข้างคุณนะคะ มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุลม คนธาตุน้ำนะคะ ที่ขึ้นมาเนาะ น่าจะรู้จักกันแล้ว เป็นเพื่อนกันอยู่หรือเปล่า อยู่ในแวดวง ที่สามารถพบเจอกันได้ หรือว่าอาจจะเคยไปไหนด้วยกันมาบ้าง มีความรู้สึกดีๆให้กันอยู่นะคะ ตัวเขาอาจจะยังไม่แสดงออกนะคะ เก็บซ่อนความรู้สึกลึกๆไว้ภายในใจนะคะ แสดงออกมาแค่สองดาบนะคะ แต่อีกห้าดาบนั้นเก็บไว้นะคะ เรามาดูกันต่อ ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับตัวเขาอีกนะคะ ทำไมเขาถึงคิดถึงคุณ แล้วทำไมเขาถึงไม่เปิดเผย เพราะอะไรนะคะ หรือว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ สองไม้นะคะ เฝ้าคอยรอคอยยังไม่กล้าแสดงออกหรือว่าอยากให้มั่นใจมากกว่านี้ ควีนถือถ้วยนะคะ อธิษฐานภาวนาเฝ้าคอยให้คุณรับรู้ถึงความรู้สึกลึกๆที่เขามีต่อคุณ คิงถือเหรียญอยู่ข้างกายนะคะ นิ่งๆเงียบๆไม่ค่อยแสดงออกแต่ไม่เคยปล่อยมือจากคุณเลยนะคะ อยู่เคียงคู่อยู่เคียงข้าง รับฟังช่วยเหลือ support ควีนถือเหรียญแอบรักแอบห่วงใยอยู่เงียบๆนะคะ แปดเหรียญ ดูแล take care อยู่ไม่ห่างนะคะ ก่อนหน้านี้เคยทำยังไง ตอนนี้ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ เฝ้าคอยดูแลคุณเหมือนเดิมนะคะ นิ่งๆเงียบๆอยู่ในมุมของตัวเอง แต่ว่าคอย support คุณอยู่เสมอนั่นเองนะคะ เฝ้าคอยให้คุณเห็นใจ เฝ้าคอยให้คุณเปิดใจ เฝ้าคอยอธิษฐานให้คุณรู้ว่าคนที่อยู่ข้างกายคุณคนนี้รู้สึกยังไงกับคุณนั่นเอง พลังงานของการรอคอยเฝ้าคอยให้คุณได้มองเห็นเขา ได้รู้ว่าเขาอยู่มีตัวตนอยู่ตรงนี้ใกล้ๆคุณนะคะ ภาวนาอธิษฐานให้คุณรู้สึกเหมือนกันกับที่เขารู้สึก คอยดูแลคอย support คอยอยู่เคียงข้าง แอบรักคุณอยู่เงียบๆ มองดูคุณอยู่เงียบๆดูแลห่วงใยคุณอยู่ไม่ห่าง วันแรกที่พบเจอเป็นยังไง วันนี้ก็ยังคงดูแลห่วงใยกันเหมือนเดิม ยังคงทำเหมือนเดิมซ้ำๆนั่นเองนะคะ พลังงานของเขาเจ็ดเหรียญที่ขึ้นมาในใบแรก ก็เป็นสิ่งที่เคยทำมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว รอคอยให้มันผลิดอกออกผล รอคอยให้มันงอกงามขึ้นนั่นเอง รอคอยเก็บเกี่ยวความรักความสัมพันธ์ ความรู้สึกดีๆที่เคยให้ไปก่อนหน้านี้นะคะตอนนี้อาจจะเป็นเพื่อนกันอยู่ แต่ว่าก็มีความสนิทสนมกันระดับหนึ่งนั่นเองนะคะ ยังไม่ได้เปิดเผยด้านที่โรแมนติก หรือว่าเปิดเผยความรู้สึกลึกๆ ออกมาให้คุณได้รับรู้อย่างชัดเจนนั่นเอง พลังงานของคุณก็เหมือนยังคงมีความสุขกับความโสดอยู่ได้ด้วยตัวเอง มีความสุขกับความโสดของตัวเอง ความท้าทายนะคะ การได้เริ่มต้น การได้ทำอะไรใหม่ๆด้วยตัวเองแต่ก็ไม่ได้ถึงว่าปิดกั้นเขานะคะ พลังงานของคุณก็มีหนึ่งถ้วยเนาะ เขาก็มีหนึ่งถ้วย ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าอยู่คนเดียวจนปิดกั้น แล้วก็ไม่ให้โอกาสใครได้เข้ามา ก็เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้ได้ทำความรู้จักใครเหมือนกันนะคะ ใครที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ พลังงานในคลิปนี้นะคะ เป็นคนที่อยู่ใกล้ตัวกับคุณนั่นเองนะคะ